เดี๋ยวจะเช็คชื่อ ธนกิจ
เรื่องที่อ่านไม่เคยออก เรื่องที่สอบไม่เคยอ่านครับ
ขาน นะครับเป็นคำคมนะครับโดยห้ามตอบมาครับมาค่ะ
เป็นช่างไฟมาสามปีผลงานดีกว่าลุงบางคนครับ
การบ้านเท่าภูเขาความโง่เขลาเท่าจักรวาลครับ
ไม่เอา
ถ้าเธอมีใจที่ไหนก็แค่ปากซอย
แน่นอน เดี๋ยวจะเช็คชื่อนะครับเช็คชื่อของเรานะครับจะไม่ให้นักเรียนตอบมาครับมาค่ะให้ตอบเป็นอย่างอื่นแทนโอเคไหมครับโอเคเป็นว่าตกลงโอเคนะเปรมฤทัย
หนูอยากมีแฟน
โอ้ยมาโปรโมทอะไรในกลุ่มเนี้ยธนทน
จุก
บาวีนวัฒน์
ไม่ได้หลอกจนสาวเดียวแต่กินก๋วยเตี๋ยวให้สาวเลี้ยง
กินก๋วยเตี๋ยวให้สาวเลี้ยงเหรอโอ้โหวุฒิพร
อร่อย
สรายุทธ เอาแค่นี้จริงๆอ่ะโอเคอ่ะพี่ชาติ
ง่วงนอนแล้วครับอาจารย์
อย่าเพิ่งหลับใครหลับแล้วกระเด็น
อยากเล่นเกมแล้วครับ
ใจเย็นๆจะปล่อยแล้วชุติพงศ์
เจ็ดปีแล้วนะ
ธนกิจ
เรื่องที่อ่านไม่เคยออกเรื่องที่สอบไม่เคยอ่านครับ
ไม่ใช่วิชาอาจารย์ไม่ใช่แบบนั้นนะครับออกตามที่อาจารย์สอนนั่นแหละนะครับน้องไม่ต้องกลัวนะฮะ เดชเศษ
ถ้าหมูมันแพงมากินเราก็ได้นะ
ถ้าหมูมันแพงกินเราก็ได้ <laughs> ณัฐวุฒิ
มารยาทก็เหมือนเงินนะครับรู้จักทุกคนแต่ใช่ว่าทุกคนจะมี
แรงเกินเกินไป
ใช่ว่าเพื่อนใช่ไหม
ไม่ได้ว่าครับไม่ได้ว่า
กิจพล
นกที่บินออกจากรังคือนกที่ไม่อยู่ในรังขอบคุณครับ
โอ้มีขอบคุณด้วย ขาน นะครับเป็นคำคมนะครับโดยห้ามตอบมาครับมาค่ะอารัญญา
คิดไปเองว่าเจ็บแล้วแต่ยังคิดถึงอยู่เจ็บกว่าเยอะเลย
ต่อไปเกลือเกียรติครับ
มีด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 ครับ
มีด โอ้ยหาง่ายเนาะ <laughs> จักริดครับ
เป็นช่างไฟมาสามปีผลงานดีกว่าลุงบางคนครับ
ลุงเดี๋ยวบ้านเนาะลุงเดี๋ยวบ้านนะครับนะต่อไปจักรินครับ
อยู่มาเจ็ดปีไม่มีอะไรดีขึ้นเลย
ลุงเดี๋ยวบ้านใช่ไหมจักรินนะครับนะฮะชุติเทพครับ
เขาเดาแค่เปลี่ยนปีแต่รักเธอคนดีไม่มีเปลี่ยนใจครับ
ชุติเทพ <laughs> เลขที่ถัดไปณัฐพัฒน์ครับ
ฝันให้ไกลต้องไปให้ถึงครับ
ให้ไกลต้องไปให้ถึงถูกต้องนะครับอนาธนาโชติครับ
ไม่อยากรักใครให้ใจพังครับ
ไม่อยากรักใครให้ใจพังณัฐพัฒน์พิมพาเพชร
ณัฐพัฒน์ไปแล้วไม่ใช่อาจารย์
โอเคโทษทีโทษทีนะธนพล
การบ้านเท่าภูเขาความโง่เขลาเท่าจักรวาลครับ
ไม่เอาตั้งใจหน่อยธนภาเออธนพลปีใหม่เริ่มใหม่นะครับนะต่อไปธันวาครับธันวา
จะปีใหม่หรือปีเก่าฉันก็เหงาเหมือนเดิม
นี่ธันวา ต่อไปปาวเล่ครับ
แกะกุ้งแกะปูแกะได้หมดแต่เก่งที่สุดคือแกะกระดุม
ต่อไปปิยวัฒน์ครับ
แผ่นเที่ยวมีอยู่เต็มหัวทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่ร้อยเดียว
โอ้ได้แค่หน้าปากซอยแล้วล่ะสงสัยปิยวัฒน์เอ้ย <laughs> วัชรพลครับ
กินด้วยช่วยยี่สิบครับ
กินด้วยช่วยยี่สิบเดี๋ยวถ้ากินไปร้อยเราก็ช่วยแค่ยี่สิบใช่ไหมวัชรพลโอ้โหใจร้ายมากนะครับออกแค่ยี่สิบบาทเองสิทธิพล
ถ้าเธอมีใจที่ไหนก็แค่ปากซอย
แน่นอนทัตพงศ์
เจ็ดปีแล้วนะ
อาจารย์ไม่ขอเล่นด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวพาอาจารย์เข้าคุกไปด้วยนะตายห่ากันเลย อ่ะนิคม
ง่วงนอน
อย่านอนเรียนก่อนนะครับเรียนก่อนอ่ะทีละนันมาแล้วทีละนัน
กำลังนอนครับ
กำลังนอนโอ้ยปิยวัฒน์
ปฏิวัติไม่ใช่เหรอครับ
ปฏิวัติ
เย็นนี้ห้องใครเพื่อนไปเถอะ
เอออย่าเพิ่งปาร์ตี้อย่าเพิ่งปาร์ตี้โควิดโควิดนะครับโควิดนะครับปิยวัฒน์
โฟกัสแต่ความสุขอันไหนดิบเราไม่แดกครับ
อ๋อ ธีรพล
ฟาร์มมาเจ็ดปียังไม่เห็นมีเลยดีเลยครับ
เดี๋ยวนะฟาร์มเหรอหรืออะไรนะ รณชัย
ไม่รู้ครับ
ไม่รู้ พบคู่เลยนะเดี๋ยวเนี่ยอรวิทย์
อยากดูหนังครับ
อยากดูหนังดูหนังอะไรอ่ะโฟคิง
อ่า
โฟ ดูยังโฟคิงอ่ะอาจารย์ยังไม่ดูเลย
สไปเดอร์แมนครับ
อย่า spoil นะอย่า spoil นะอาจารย์จะไปดูนะครับเนาะอาจารย์จะใส่เสื้อช็อปไปดูนะครับเนาะสหรัฐ
บ่ต้องเว้าหลายครับ
มันต้อง
อาจารย์ปล่อยช้าค่ะ
อะไร เฮ้ยมีผู้หญิงด้วยเหรอเมื่อกี้ใครใส่เอฟเฟกต์ผู้หญิงห้องเราไม่มีผู้หญิงนะเนี่ย
เรียบร้อยเรียบร้อย
ใครใส่เอฟเฟกต์ผู้หญิง
วิทยวัฒน์ครับวิทยวัฒน์
เจอกันสัปดาห์หน้าโชคดีนักเรียนนักศึกษาทุกๆคนครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ